หนาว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 พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน หนาวคักหนาวแน่ อุ้ย อ่ะ กราบสวัสดี สวัสดีดันสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องปองไป หนาวคือบ้านแอดบ่พี่น้อง บ้านพี่น้องหนาวคือบ้านแอดบ่ โอ้ยบ้านพี่น้องหนาวคือบ้านแอดบ่สันเด้ โอ้คือมาหนาวพี่น้อง เอฟ ซี จะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอย่างเป็นทางการ ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงชัดเจนบ่เลย แล้วคนเราบ่มีเสียงเลย เสียงชัดเจนดีไหมเสียงพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ สิได้นำพาแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปหา คนนอนนาพี่น้อง เงียบหายไปโดน รูปแบบแนวทางคนนอนนากลับมาแล้วเจ้าพี่น้อง กลับมาแล้ว กลับมาปัง อีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางงวดวังหันนี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน คนนอนนา เลาะบอกคนบัดบาท ศูนย์เก้าเม็ดเดียวแต่บ่มีผู้ใดเสียน้ำเรา เพราะว่า คือหูแล้วนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ จะลางคนกับว่าเราหลุดไปโดนแล้ว จะ บ่ค่อยเสียแล้วบันได บอกผู้ใดก็บ่ค่อยซื้อน้ำจักคนพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมา ศูนย์เก้า <coughs> ออกมาแขนเป็นแขนพี่น้อง เอฟ ซี แขนเป็นแขน ศูนย์เก้าตรงตรง มื้อนี้เราจะพาแฟนคลับแฟนช่องเข้าไปบอกไปจากกับคนนอนนาเบิ่งว่ารูปแบบแนวทางของคนสิออกมาลักษณะแนวใด ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากน้ำแรงพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ท่านทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปบอกกับคนนอนนา มาหอดบ้านแล้วล่ะ โอ้ตัดต้นกล้วยออกตัวพี่น้องเขาตัดต้นกล้วยออกตัว ตัดต้นกล้วยออก โอ้นั่งจบหมกอยู่พี่น้อง เอฟ ซี
นั่งที่แล้ว
นั่งที่ได้เสร็จแล้วว่ะ โอ้ นั่งจมหมกอยู่พี่เลยจี
นั่งอยู่นี่แหละ
หนาวจี
หนาว
หนาว หนาวคักแล้ว
กอง
มันขึ้นหนาวเลยฮะ
นั่งว่าหนาวมากเมื่อคืนนี่
โอ้ ทั้งบ้านหนาวขึ้นทั้งบ้านพี่ปะจี คนนอนนาไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
บ่
มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน โอ้ บ่ได้ไปเฮ็ดงานติ งวดรหัสขึ้นรอบอกเขาเบิดบาท
บอกบ่ก็เจ้าบ่ซื้อให้
ฮะ
ก็เจ้าบ่ซื้อให้ก็เจ้าว่า ยันบ่เสียเลย
จ้างก็บ่เชื่อติ
เก้าศูนย์
ฝันไว้จังไดงวดรหัส
มันก็ คือเก่าหั่นล่ะ
เป็นจังไดงวดรหัส
โอ้ยเขาก็ซี้บอกคือเก่าหั่น
เออ
นี่นี่งวดนี้เขาก็บ่ซี้บอกอยู่ข้างเราเลย
บ่บ่ได้ฝันอยู่หน้า
เออ
แล้วเขาฝันน่ะบ่ได้ฝันอยู่หน้าติ
เออเนี่ยมันลมันลอยู่เป๋เด้
เออ
นี่นะซี้บอกอยู่ข้างเราเลย
ที่บอกอยู่ข้างเรา
ซี้บอกอยู่ข้างเราก็เดี๋ยวเบิ่งก็เห็นเห็นแต่เจ็ดสองนั่นแล้วดอก
เขาว่าจังไดก็คือเดี๋ยวที่อยู่ข้างเรา มีหญิงหรือผู้ชาย
เป็นเป็น อ้วนเอ้ย อย่างคนรับราชการเก่าเนาะผู้ใหญ่
เออ
สูงใหญ่ขี่ม้า
เออ
ก็มีสามคน
เออ
นี่นะสิออกเหล้านี่ล่ะ ซี้ซะหั่น
ขี่มามา
เพิ่นมานี่ล่ะ
เออ
เอาเด้อ ต่องวดบัดนี้
ฝันจะต้องวดแล้ว
แม่น
อืม บัดนี้จังไดก็เราสี่ใส่ข้างเราบ่หรือจังได
ซี้ใส่ข้างเราล่ะ
เออ ว่าจังได
อืมซี้ใส่ข้างเราก็เห็นเจ็ดเจ็ดสองล่ะ
เห็นอยู่ข้างเราเลย
นะ แต่เป็นตัวสีน้ำเงินเด้
เออ ในฝันน่ะ
ไม่ฝันโอ้ มันเกิงฟึงกับฝันแล้วแล้ว ข่อยนอนบ่หลับน่ะ
เออ เพราะมันหนาวเนาะ
มันหนาวน่ะ
นอนนอนอยู่ข้างนอก
เนี่ยรถเพิ่นสิอั่น มาเที่ยววันนี้แล้วมีคนย่างนำออกไปนี่แล้ว
คนยางเทียมหมาไปเลย
คนย่างเที่ยวมา
อืม เป็นคือข้าราชการเก่าแหละติ
แม่น
เจ้าถ้าต้องเป็นเจ้าเป็นนายเด้อถ้าขี่ม้าเนาะ
แม่น
อืม
ตัวผู้ใหญ่ หัวขาว
ผู้ใหญ่หัวขาว อืมเพิ่นสี่ในข้างเราเลยสิ
ซี้ใส่ข้างเรา
วันนี้ในความฝันน่ะเหลียวเห็นเป็นสองเจ็ดบ่ ในความฝันเหลียวเห็นเป็นจังไดก็
ข่อยตื่นมาข่อยยังเห็นอยู่นะ
ตื่นมาก็ยังเห็น
บ่ได้อั่นนอนเลย เอ้ามีหยังมาอยู่นี่ดอก ก็เลยจะเดินมา ยังเห็นสองเจ็ดอยู่
สองเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ดสองเฮาล่ะ
อืม ตัวเดียวมันบอกเลยจังไหน
ตัวเดียวล่ะ
ไอ้ยะ มิดเดียวคอหล่อเลยพี่น้อง ซี่แค่ขางเรา
เนี่ยเพิ่นมาเนี่ยหน้าเราไป
เออ
ขี่ม้ามา
เออ
แล้วอีกผู้นั้นบริวารนั่น ย่าง
เออ
เงี่ยมข้างสองข้าง
เออ เม็ดเดียวคอหล่อ ตื่นขึ้นมาก็ยังในความฝันก็ยังเห็นอยู่
เห็น
อืม ฝากไว้เป็นแนวโดนแล้วบ่ถือเนาะ เพราะว่ามันเขาก็กลับเข้ามางวดแรกได้งวดหันแม่นบ่
แม่น
เขาก็กลับมางวดแรก แล้วก็ ฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมานสองเจ็ดเม็ดเดียวเลย อืมมาอีกบ่
โอ้เจ็ดสองดอก
เจ็ดสองเนาะ
เออ
นี่ สองเจ็ดเจ็ดสองพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทาง
เออ
หาโชคหาหมานสันเดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทางของคนนอนนอนหน้า หลายคนหลายคนก็ขึ้นหอดอยู่ดอก
ถ้ากัน ผู้เฒ่าผู้ใหญ่เนี่ยกันเลขสามตัวน่ะคันเพิ่นมักซื้อเนี่ยอยากให้ซื้อห้า ห้า ห้าเจ็ดสองจังซี่ล่ะ
อ่าเจ็ดสองพี่น้อง
ว่าเป็นผู้ชายผู้ใหญ่เอ่อเป็นคนราชการ เป็น
อืม เป็นผู้ชายขี่ม้ามาติ
ขี่ม้ามา ยิ้มอารมณ์ดี
เออ อารมณ์ดี
นิ้วตีนนิ้วมือนี่ใหญ่ อย่างนั้นยิ้มนะ
ขี่ม้ามา นี่ตีนี่มือบักย่างไงเลยเดี๋ยวติ
ใหญ่
อืม ฮะ ฝากไปเป็นแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางคนนอนนาหลังจากห่างหายไปในช่องโดนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ฮะ
ฝากไปเป็นแนวทางเนาะ
ครับครับครับ
นี่คือรูปแบบแนวทางคนนอนนาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายคนหลายคนเคยโชคเคยหมาน แล้วก็ยังถามหาเราหลายอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดนี้กลับมาแล้วหลังจากแนวทางงวดที่ผ่านมาศูนย์เก้า เราบอกก็ปัดปากบอกห้องแอดแอดพุ่นละพี่น้อง เอฟ ซี แล้วไปบอกอยู่บ้านพุ่นละ แต่ว่า แอดบ่มักน้ำเพิ่น ศูนย์เก้าเนาะ ก็บ่เสียปานใดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็มาลุ้นกันรูปแบบแนวทางสามตัวหางเดียวห้าเจ็ดสอง ตรงกับเลขช่องเลยเด้พี่น้องตรงกันเลย ตรงกันกับเลขแอดเลยพี่น้อง เอฟ ซี แต่บางวันนี้ของเราเนี่ยเพิ่นขี่มามาบอกเรา ว่าเจ็ดสองผู้ใดมักซื้อสามตัวก็หาเจ็ดสองเด้อแล้วสันเราว่า ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากไปหา สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ยังอีกหลายมืออยู่ดอกพี่น้องเราไปเสี่ยงฝันมึงเด้อเราไปเสี่ยงฝันเบิ่งหาฝันดีบ่หรือจังใดก็จำพิจารณาเอารูปแบบแนวทางคนนอนนาครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ช่วงหมันลำด้วยเป็นเศรษฐีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีครับครับ